หอยแมลงภู่นึ่งค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ แล้วก็มีแตงกวาเอาไว้แก้ดับเลี่ยนนะคะ หอยแมลงภู่ค่ะ เขานึ่งเรียบร้อยนะคะ ถุงนี้50 บาทค่ะ ตัวไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าเต็ม สดด้วย รสชาติดี หอม น้ำจิ้มอร่อยมาก เผ็ดเปรี้ยวโอเคเลยค่ะ คือตัวไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่า เนื้อคือจะเต็ม หอมอร่อย นัว